ในร่างพรบระเบียงเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้นะครับเป็นกฎหมายที่เขามุ่งมั่นนะครับว่า จะนำพาภาคใต้ไปสู่ความเจริญแต่ประเด็นปัญหาสำคัญเลยนะครับก็คือว่า ในกฎหมายฉบับนี้ซึ่งประกอบด้วยแปดหมวดหกสิบเจ็ดมาตราเนี่ยนะครับ ไม่ได้นำไปสู่การเสื่อมสภาพคนใต้ แต่นำไปสู่การยึดทรัพยากรของคนใต้ตั้งแต่ที่ดินตั้งแต่สิทธิทรัพยากรต่างๆนะครับเช่นทรัพยากรน้ำเนี่ยและกฎหมายฉบับนี้นะครับ ได้ระบุไว้ว่าพื้นที่ที่เขาจะควบคุมเนี่ยก็คือสิบสี่จังหวัดภาคใต้ครับโดยสี่จังหวัดแรกที่เขาจะคุมและเปลี่ยนแปลงทั้งจังหวัดเนี่ยก็คือระนองชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชครับ อีกสิบจังหวัดที่เหลือเขาจะเลือกคุมบางพื้นที่โดยจะเลือกหลังจากที่พรบฉบับนี้ได้รับความเห็นชอบแล้วนะครับเมื่อเขาเลือกณจุดไหนแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาพื้นที่ณจุดนั้นเนี่ยไปประกาศ ในพระราชกฤษฎีกานะครับเรื่องการจัดตั้งเขตโดยภาพรวมของกฎหมายฉบับนี้มีขึ้นเพื่อให้เศรษฐกิจเติบโตแต่เศรษฐกิจนั้นการเติบโตนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆกับคนภาคใต้เลยเพราะทั้งหกสิบเจ็ดมาตรานำไปสู่การยึดกุมให้กับต่างชาติทั้งหมดครับเพราะฉะนั้น กฎหมายฉบับนี้จึงเป็นกฎหมายที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจ การเปลี่ยนแปลงสภาพสังคมและที่สำคัญที่สุดครับจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสภาพทรัพยากรซึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานอย่างยิ่งของการประกอบกิจการของคนใต้เมื่อเราพิจารณาทั้งหมดนะครับพิจารณาตำแหน่งอย่างที่ของกฎหมายฉบับนี้แล้ว เราเชื่อว่าทั้งหกสิบเจ็ดมาตราจะนำไปสู่การยึดภาคใต้ครับ